สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นส่อนหากุ้งในนาจ้า เป็นนาเพิ่นนั่นล่ะจ้า เพิ่นกำลังแข่งกันอยู่นี่จ้า
อีสานบ้านเฮาสิหาสอดกุ้ง
อือ อืม โอ้ย เสียงหัวเราะเนาะ ไปไปเปิดให้พวกมันนั่นฟังมันถูกอยู่
มันลงตรงหมดแล้วเดี๋ยวแต่ว่ามันสิเป่งอยู่เป่งให้
เออ นี่แหล้วข้าวมันก็สิเริ่ม สิเอาแบบใดนี่เกี่ยวข้าวนี่ สิเอาแบบรถติ
เราก็สิ จ้างได้ว่าโอ้ยบ่เราบ่นั่นดอกเราก็เกี่ยวอีกแล้ว
เกี่ยวเอง ข้อยสิมาช่วยเกี่ยวดอก
เราเล่นต่อเอ้า
เอาคือบ่มีปลาโต
ถือสักตัวบ่ล่ะ
อืม
ฮะ
อืม
โอ้โอ้นี่นี่นี่ตัวบ่ไงโอ้โห
อุ้ย คนสอง
มื้อเช้าเราได้จังสิละขัวไปวัด
ติ
มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะใหญ่ๆเนาะ
โอ้ย ปิกเฮ็ดหยังน่ะเอาไปหมก
อืม
นี่ดิบ่เอาติมันตัวน้อย
เอาไปหมกยาย
ไอ้สองตัวบักใหญ่
อืม ไปถ่ายซื่อเด้ข้อยบ่ทำคลิปเด้นี่ เอาถิ้มเฮ็ดหยังปลาเดี๋ยวนี้ฮะ
เห็นมันรถ
โอ้ยเนาะแม่
เอาครับวะ เอามันจุกเข้าเลยเนาะ
อืม แล้วก็ดิ อืม
มันบ่ค่อยมีเนาะ
อืม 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 โอ้ย ตัวใหญ่อยู่เดะกุ้งเอาไปก้อยก็อิ่มเดะนี่
มันก็ถือแล้วเราก็ได้กินอยู่เด้
อืม อืม
มื้อเช้าเย็นๆจั่งได้หลายมื้อเช้าเนาะเย็น
อืม
กอดอันรออันนั่นไปวัดมื้อเช้า
อืม
ขัว
อืม โอ้ เต้นโด่งๆเลยเว้ย
เอาอีอันนี้บ่เอาติหอยนี่
อืม เอาไปใส่ไปโลด
เจ้าหลี
ไปกินข้าว
เนาะเอามันขึ้นข้างมันนี่จั่งบ่อั่นกินข้าวเรา
อืม อืม ไปใจเย็น มีอีกบ่ อืมข้อยมาได้คลิปพอดีเว้ย
อันน้ำใส่แม่
ข้อยมาได้คลิป
พุ่น ถ่ายแล้วขอนก่อนมันก่อน
ให้ตั้งหัวเรียงวางได้นี่ มาขโมยหาปลาติ
ได้บ่กุ้ง
เอาสิ
เออ
แม่เย็นขโมยปลาเพิ่นแล้วว่าซั่น
อืมเออ ยายเย็นอย่าว่าเด้อคันข้อยลงไปนี่
แม่เย็นขโมย
ยาย ยายเย็นขโมย ขโมยปลาของยายเย็น แม่นบ่
อืมแม่เย็นมันเอาปลา
ว่าอยู่เสียไป
ไปบ่มี
แม่นบ่ต้องไปดอก โอ้เบื่อ
มามาขึ้นซะบ่ได้ไปนางเละเละวิ่งเพิ่นน่ะวิ่งไม้วิ่งอันนั่นบ่เด้
เพิ่นก็บ่ค่อยถูกปานใดแต่เพิ่นก็
วิ่งไม้บ่หมานเลยวิ่ง
ไม่บ่เท่าใดเดะต้องเก่า
อ่าก็พอได้ไปหว่านใส่ตำบักหุ่งกินอยู่เด้อจ้าเนี่ยจ้า
โอ้ยก็พอได้ จิ้มใส่ตำบักหุ่งอยู่ดอก
กุ้งเพิ่นสอนได้
อืม